สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูเมย์อีกแล้วนะคะ เด็กๆคะวันนี้นะคะเราจะมาพบกันในบทที่ 6 โรงเรียนลูกช้างค่ะ โรงเรียนลูกช้าง ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเป็นโรงเรียนของลูกช้าง ลูกช้างณที่นี้คืออะไร ลูกช้างณที่นี้ก็คือ ใบโบกและใบบัวนั่นเองเห็นไหมคะ ลูกช้างก็ต้องไปโรงเรียนนะคะ เรานักเรียนเองนะคะ ก็ต้องมาโรงเรียนเหมือนกัน แต่ตอนนี้มาโรงเรียนได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะอะไร เพราะว่าสถานการณ์โควิดนะคะ ไม่สู้ดีนักนะคะ เราก็เลยต้องเรียนออนไลน์อยู่บ้านค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่า บทที่ 6 โรงเรียนลูกช้างในวันนี้นะคะ คุณเมย์มีมานำเสนอเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ตามธรรมเนียมเลยค่ะลูก ก่อนเราจะเรียนนะคะ เราก็ต้องทำไมคะ รู้จักคำนำเรื่องกันก่อนนะคะลูก รู้จักคำนำเรื่องนะคะคำนำเรื่องนะคะ ได้แก่คำว่าอะไรบ้าง มาดูกันเลยนะคะคำแรกได้แก่คำว่า แถว คำว่าแถวสะกดได้ว่าถอ ถอถุงใช่ไหมคะ ถอแอนะคะ ถอนี่เห็นไหม เห็นถอถุงไหม ถอแอ วอ แถว หรือนักเรียนจะสะกดได้ว่า ถอแอแถ แถวอแถวก็ได้นะคะลูกนะคำที่สอง ได้แก่คำว่า เชือก นะคะ เชือก เชือกสะกดได้ว่า ชอ เอือ กอ เชือกนั่นเองนะคะ คำที่สาม นะคะ ได้แก่คำว่า กล้วย นะคะ กล้วยนะ กล้วย สะกดได้ว่า กรออัวยอกล้วย กล้วยไม้โท กล้วยนะ กล้วยที่นักเรียนทานอยู่ทุกวันกล้วยเป็นผลไม้ที่ ไม่ต้องซื้อต้องหานะคะ ปลูกก็ง่ายนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะ คำที่สี่ได้แก่คำว่า หมู่บ้านนะคะ หมู่บ้าน หมู่ก็คืออยู่กันแบบจำนวนมากนะคะ อยู่จำนวนมาก อยู่ใกล้ๆกัน อยู่ติดกัน ก็คือเป็นจำนวนละแวกใกล้ๆกัน เขาเลยเรียกว่าหมู่บ้านนะคะ หมู่บ้านก็คือมีบ้านหลายๆหลังอยู่ใกล้ๆกันนั่นเองนะคะคำต่อมานะคะคำว่า ควานช้าง ควานช้างคำนี้อ่านว่าควานช้างนะคะคอวออานอควานชออางอช้างช้างไม้โทช้าง นักเรียนเห็นครูเมย์สะกดด้วยแม่กลคือนอนหนูใช่ไหมคะแต่เวลาเขียนเขาเขียนด้วยยอหญิงคำนี้นะคะเป็นคำสะกดด้วยแม่กลแต่ไม่ตรงมาตรานะคะนะสะกดด้วยยอหญิงแต่อ่านออกเสียงนอหนูนะคะ คำต่อมานะคะคำว่า อะไรเอ่ย วงกลมนะคะวงกลมคำว่าวงคือสระโอเมื่อมีตัวสะกดสระโอจะลดรูปหายไปนะคะวอโองอวงกรอกรอโอมอกลมนะคะคำนี้นะเป็นคำควบกล้ำนะคะก็เห็นคำไหนนักเรียนอ่านเห็นพยัญชนะตัวไหนนักเรียนอ่านก่อนเลยก็ รอก็อ่านกรอโอมอกลมนั่นเองนะคะวงกลมนะ ค่ะ ต่อมานะคะพอรู้จักคำนำเรื่องคำนำเรื่องในบทก็จะมีละกี่ทำซ้ำนะคะใช้ นะเมื่อ ข้างและ ท้าย นะคะ กิน นะคะฝึก ทุก จูง ของ คอย จับ จบ นะคะจบนะจอโอบอจบนะคะ ครั้งคำนี้ว่าครั้งนะคะหลาย วันนี้ ครูใหญ่ กำลังใจ นักเรียนขานักเรียนดูคำนี้นะคำนี้เป็นคำหอนำรอนะคะหอนำรอนักเรียนเห็นไหมหอนำนักเรียนก็อ่านหอนำก่อนเลยนะหอรออายอหลายนะคอรออะงอครังครังไม้โทครั้งนะคำนี้เป็นคำควบกล้ำแท้นะคะอันนี้เป็นคำ หอนำนะหอนำเห็นไหมคะหอนำ หอนำรอเห็นไหมคะนะ จะได้เรียนในลำดับต่อๆไปนะคะลูกอันนี้ก็ฟังไปแล้วก็ ผ่านแล้วก็ มันเหมือนกับเราได้ผ่านได้จำนะหัดอ่านบ่อยๆก็จะจำได้นะคะ ต่อมาโรงเรียนลูกช้างคือ อะไรดูนะดูนะเห็นไหมคะใบโบกใบบัวไปโรงเรียนลูกช้างเมื่อบทที่5นะคะเมื่อบทที่5เราได้เรียนแล้วว่าใครไปส่งใครที่ไหนนะวันนี้เราจะมาเรียนว่าใบโบกใบบัวไปโรงเรียนแล้วใบโบกใบบัวไปทำอะไรบ้างนะดูนะคะ อ้าวดูเลยนะอ่านไปพร้อมๆกับครูเมย์เลยนะคะครูเมย์เชื่อว่านักเรียนที่รักของครูเมย์เนี่ยได้หนังสือไปนักเรียนจะต้องอ่านแน่นอนนะดูนะ ใบโบกใบบัวและลูกช้างหลายเชือก ไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพพ่อของภูผา เป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือกมีควานคอยฝึกนักเรียนเห็นไหมคะจำได้ไหมคุณแม่บอกว่าช้างไม่เรียกเป็นตัวแต่ช้างเรียกเป็นเชือกนั่นเองนะคะช้างเรียกเป็นเชือกนะ ต่อมา วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ควานช้างจูงใบโบกไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถวใบบัวใช้งวงจับใบโบก เรียนดูนะ ควานช้างใช่ไหมคะควานช้างก็มีหน้าที่เป็นครูฝึกให้ช้างนั่นเองนะ จูงใบโบกไปต่อแถวใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ขออภัยนะคะ ใบโบกใช้งวงจับ หางช้างที่อยู่ข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถวใบบัวใช้งวงจับใบโบกเพราะฉะนั้นใบบัวจะต้องใช้งวงจับหางใบโบกนั่นเองนะ นักเรียนอ่านไปนักเรียนลองคิดตามที่คุณเมย์ลองอธิบายให้ฟังด้วยนะคะ โอ้ย ขาจมูก ต่อมาค่ะลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลมนะ ฝึก ซ้ำไปซ้ำมาไม่กี่วันใบโบกและใบบัวทำตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้งลูกช้างได้กินกล้วย ได้กินอ้อยเป็นกำลังใจเห็นไหมคะช้างทำดี ช้างทำดี ช้างทำดีลูกช้างก็ได้รับคำชม โอ้ยไปชาร์จแบตให้น้องหน่อย
พี่หมายอ่ะ
ได้รับคำชมใช่ไหมคะด้วยการได้กินอ้อกินกล้วยได้กินอ้อยเห็นไหมคะลูกช้างเมื่อได้รับก็เหมือนกันละค่ะนักเรียนมาเรียนใช่ไหมนักเรียนทำดีครูเมย์ก็ชมแถมมีรางวัลให้ด้วยเหมือนกันค่ะช้างเมื่อทำผิดนะควานช้างเขาก็มี วิธีการที่จะ
จ้าเดี๋ยว
ทำโทษ ให้ ด้วยเหมือนกันนะคะ ช้างก็ มีความรู้สึกลูกช้างก็รู้เรื่องรู้ภาษาแต่ก็เราต้องฝึกด้วยภาษาของ ฝึกกับสัตว์นั่นเองเพราะช้างเป็นสัตว์แต่นักเรียนเป็นคนใช่ไหมคะเราสามารถพูดกันที่รู้เรื่องนะพูดรู้เรื่องเพราะฉะนั้นเราพูดกันให้รู้เรื่องเราพูดกันด้วยเหตุผลนะคะอ้าวต่อมา นะคะ อธิบายเพิ่ม เติมความรู้อ่ะมันจะอยู่ท้ายบทนะคะวันนี้เขานักเรียนอ่านพยัญชนะ มีคอควายงองูนักเรียนอ่านพยัญชนะได้ทุกตัวแล้วเนาะชอช้างยอหญิงทอทหารทอธงนอหนูพอพานฟอฟันพอสำเภา มอม้ายอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน นักเรียนคะนักเรียนดูนะ นักเรียนดูนะคะ พยัญชนะพวกนี้นะคะเป็นพยัญชนะของ
เข้ามา
เป็นพยัญชนะนะคะของ อักษรต่ำค่ะลูกนักเรียนจะเรียนอักษรกลางและอักษรสูงไปแล้วใช่ไหมคะอักษรกลางและอักษรสูงอักษรกลางมี9อักษรสูงมี11นักเรียนท่องได้แล้ว20ตัวพยัญชนะที่เหลือนะคะลูกเป็นอักษรต่ำทั้งหมดนะที่เหลือเป็นอักษรต่ำทั้งหมดส่วนจะเป็นต่ำเดี่ยวหรือต่ำคู่ใช้ยังไงมีวิธีการแบบไหนนักเรียนจะได้ท่องจำในลำดับต่อไปนะคะนักเรียนดูนะคะนักเรียนดูนะ พยัญชนะพวกนี้เป็นอักษรต่ำนะคะแล้ววันนี้สระที่เขาจะให้นักเรียนได้เรียนก็คือสระเอียและสระอัวนะคะเอียและอัวนะคะ จำรูปของสระได้ใช่ไหมคะลูก
ที่หนูเลือดออกจากปากอ่ะ
เอียและอัวนะคะเอียและอัวนะคะต่อมา อ่านแจกลูกสระเอียนะคะ พยัญชนะตัวนี้คืององูงอเอีย เงียเห็นไหมคะลูกงอเอียเงียเห็นไหมคะนอเอียเนียฟอเอียเฟียมอ เอียเมียเห็นไหมคะมอเอียเมียเห็นไหม ยอเอียเยียลอเอียเลีย วอเอียเวียเห็นไหมคะนะ ต่อมา สระอัวก็เป็นงออัวงัว นออัวนัว พออัวพัว มออัวมัว รออัวรัว วออัววัวนะได้ไหมเอ่ยจำรูปสระได้ก็ออกเสียงได้อย่างถูกต้องนะคะแล้วก็ฝึกอ่านเราก็จะได้อ่านหนังสือได้อย่างคล่องๆนะคะต่อมานะ ฝึกอ่านคำคำว่า งัวเงียนะงออัวงัวงอเอียเงียอ่านว่างัวเงียนั่นเองนะเวลาเราเขียนแจกลูกเราก็เขียนไปทีละคำเขียนคำว่างออัวงัวงอเอียเงียนะลูกนะดูนะ ต่อมาคำว่าใบบัว บอไอใบบออัวบัวอ่านว่าใบบัวเห็นไหมคะค่อยๆเขียนไปทีละคำ คำต่อมาคำว่าโถยาถอโอโถยออายาโถยานั่นเองนะคะต่อมาคำว่า เปียคู่ เปียคู่ปอเอียเปียคออูคูคูไม้เอกคู่เปียคู่นะค่อยๆฝึกอ่านไปทีละคำนะคะ ต่อมาดูซิลองมาอ่านกันซิ ใบบัว ตัวเตี้ยเลียมือถือไว้ไม่มาหาทั่ว หัวไก่ไข่กา ตาวัวตัวโตโถยา ขาเลียเปียคู่ยู่ยี่แล้วก็ที่นาเห็นไหมคะ คำพวกนี้นะคะเป็นคำคล้องจองนะคะลูกคล้องจองนะคำคล้องจองก็คือคำที่มีสระเดียวกันแต่พยัญชนะคนละตัวแล้วอ่านแล้วเราก็จะสัมผัสไปอ่านแล้วมันจะคล้องจองกันไปใบบัวก็ต้องตัวเตี้ย เลียมือแบบนี้นะคะเตี้ยกับเลีย ถือไว้มือกับถือเห็นไหมลูก นักเรียนค่ะมันอาจจะวุ่นวายนิดนึงนะคะมันจะมีตัววับๆแวบๆข้างหลังครูเมย์เนี่ยค่ะ มันจะมีเสียงอะไรที่มัน นิดหน่อยนะลูกนะ อ่ะ ต่อมา อ่านคล่องร้องเล่นฝึกจูงหางเห็นไหมคะ เขาก็มีวิธีฝึกลูกช้างของเขานะคะดูนะบทเรียนลูกช้างจูงหางออกเดินไม่มีขัดเขินเดินตามกันไป เดินเป็นวงกลมน่าชมกระไรฝึกแล้วดีใจได้กินกล้วยอ้อยเห็นไหมคะ ช้างทำดีก็ต้องได้รับรางวัลด้วยกัน ได้ทานสิ่งที่ตัวเองชอบนะเหมือนกันถ้านักเรียน ทำดีแม่ชื่นชมพ่อแม่ชื่นชมบางทีพ่อแม่ก็ให้รางวัลเช่นเอาวันนี้อยากกินอะไรก็จะตามใจเป็นพิเศษเช่นกันนะก็ ต่อไปกิจกรรมชวนทำชวนคิดนะคะลูกดูนะ ช้างกินอะไรเอ่ยนักเรียนดูสิช้างกินอะไรทั้งหมดเนี้ยช้างกินอะไรคะช้างกินกล้วยไหม กินนะช้างกินอ้อยไหมกิน ช้างกินมะม่วงไหม นักเรียนเคยเห็นช้างกินมะม่วงไหมช้างกินมะขามหรือเปล่าช้างกินข้าวไหมคะ ไข่ช้างกินไหม สับปะรดช้างกินไหมกินนะคะนะงาล่ะข้าวเปลือกล่ะผักล่ะ นะช้างกินผักนะเช่นช้างกินแตงกวานะคุณไม่เคยเห็นช้างกินแตงกวาช้างกินรำไหมไม่กินนะคะ ตัวที่กินรำก็คือหมูนั่นเองนะคะหนอนช้างกินไหมไม่กินนะคะนกนะนกกินนะนกนะสรุปแล้วช้างกินกล้วยกินอ้อยกินสับปะรดนะคะ ต่อมา ไก่กินอะไร ไก่กินอะไรลูกไก่กินกล้วยไหมไก่กินอ้อยไหมไก่กินมะม่วงไหม ไก่กินข้าวใช่ไหมคะข้าวนะโดยเฉพาะข้าวเปลือกไก่ชอบมากเลยนะผักเหรอผักคุณแม่ไม่ค่อยกินนะรำก็กินอยู่นะเนาะเคยเห็นอยู่ใช่ไหมคะนักเรียนดูนะดูนะ ต่อมา เกือบจบแล้วค่ะ เห็นไหมคุณครูคนสวยมาแล้วนะคะค่ะนักเรียนคะบทที่6นะเราโรงเรียนลูกช้างนะเราได้เรียนได้รู้ไปแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวครูเมย์จะให้นักเรียนทำแบบฝึกนะคะอีกครั้งหนึ่งนะจะอธิบายครั้งหนึ่งให้ดูก่อนนะไก่กินอะไรอ้อยกินอะไรนักเรียนดูนะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะอยู่ในแบบฝึกด้วยนะคะช้างกินอะไรไก่กินอะไรนักเรียนลองดูนะคะนักเรียนคะบทที่6นะนักเรียนได้เรียนจบไปแล้วนะคะแต่ครูเมย์อยากให้นักเรียนกลับไปอ่านอีกหนึ่งรอบ นะคะจะได้อ่านหนังสือได้อย่างคล่องๆนะคะลูกนะแล้วเดี๋ยวครูเมย์จะให้ทำแบบฝึกหัดนะคะในแบบฝึกทักษะภาษานะลูกนะ ค่ะบทที่6ได้จบไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาติดตามบทต่อไปว่าจะเป็นวรรณคดีลำนำบทไหนแล้วก็ภาษาพาทีบทที่เท่าไหร่นะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะในคลิปถัดไปค่ะลูกวันนี้ครูเมย์สวัสดีค่ะ
แก้วมีกุ้งอะลูกมาก้ามีกุ้งกินอะไรอะลูก
โอเค